โอเคครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ programmer thailand dot com นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Hanuman PHP Code Generator นะครับ ก็ใน part นี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปทำการเรียกใช้งานนะครับ ตัว generate code นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้ทำการ config ค่าเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะนะฮะวิธีง่ายๆนะครับ ก็เข้าไปที่นะครับ browser นะครับ แล้วก็เรียกไปที่ localhost นะครับ slash Hanuman PHP Code generator เวอร์ชันแปด นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะเห็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ ก็ทำการกดที่ create system file นะครับปึ๊บนะครับ เราก็จะเห็นว่าโปรแกรมทำการ generate เรียบร้อยแล้ว ประมาณ หนึ่ง วินาทีเท่านั้นเองนะครับ ก็จะ generate เจ็ด table ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับ ง่ายๆในการ generate code นะครับ เดี๋ยวเขาใน part หน้านะครับ ก็เข้าไปดูกันว่าเราจะมีโครงสร้างของข้อมูลลักษณะยังไงบ้าง โอเคนะครับ